ไม่มีตัวปลอมในเวทีเจรจาเหตุใดไปไม่ถึงโจทย์ดับไฟใต้ เหตุการณ์รุนแรงที่หน้าที่ว่าการอำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ เก้า มีนาคมที่ผ่านมา ทำให้อาสาสมัครรักษาดินแดนหรืออส เสียชีวิต สอง ราย ยังไม่นับเหตุการณ์ในจุดอื่น ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตอีกหลายราย กลายเป็นการตอกย้ำว่า ข้อตกลงเพื่อวัดผลการพูดคุยกับคนของขบวนการในการยุติการก่อเหตุในช่วงเดือนรอมฎอนสันติสุขตามการประกาศเจตนารมณ์ของฝ่ายรัฐผ่านสภาความมั่นคงแห่งชาติ หรือสมช.นั้น กำลังอยู่ในช่วงพิสูจน์ว่าแผนดับไฟใต้หนึ่งปีของรัฐบาลภายใต้การถือธงนำของทักษิณชินวัตรที่ปรึกษาประธานอาเซียนจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ยืนยันหลายครั้งว่าจะไม่มีการพูดคุยไปก่อเหตุไป ทุกอย่างต้องดูเหตุการณ์ในพื้นที่ก่อนเพื่อทดสอบว่าที่มีการไปคุยกันนั้นเป็นตัวจริงหรือไม่ จึงจะเข้าสู่ขั้นตอนการเคาะยุทธศาสตร์ดับไฟใต้ฉบับใหม่ และการแต่งตั้งคณะพูดคุยสันติสุข ซึ่งหัวหน้าคณะอาจจะเป็นคนเดิมหรืออาจจะเปลี่ยนคนใหม่ สำหรับคณะพูดคุยสันติสุขฝ่ายไทยชุดล่าสุด มีฉัตรชัยบางชวดเป็นหัวหน้าคณะพูดคุย ได้ข้อสรุปในการเดินหน้าตามแผนปฏิบัติการการร่วมเพื่อสันติสุขแบบองค์รวม หรือ เจ ซี พี พี ครอบคลุม สาม ประเด็นสำคัญคือการลดความรุนแรง การปรึกษาหารือสาธารณะ และการแสวงหาทางออกทางการเมือง ที่มีการลงรายละเอียดในการพูดคุยเรื่องการปกครองตนเอง แต่กระบวนการแต่ละขั้นตอนจะมีองค์กรตะวันตกเข้าร่วมสังเกตการณ์ และมีกลไกในการถามความต้องการระดับพื้นที่ แต่นั่นกลายเป็นปมที่ผู้มีอำนาจไม่กล้าจะเดินหน้าต่อไป เพราะเกรงว่าจะสุ่มเสี่ยงพัฒนาไปสู่การแบ่งแยกดินแดน นั่นก็คือเจตจำนงของขบวนการที่ต้องไปให้ถึงเป้าหมาย ส่วนจะเป็นรูปแบบเบ็ดเสร็จหรือแค่การกระจายอำนาจจากรัฐส่วนกลางนั้น ฝ่ายกระบวนการซึ่งมีสภาซูรอจะต้องมีส่วนร่วมในการกำหนด ขณะที่โจทย์ใหญ่ก็ยังเป็นโจทย์เดิมที่ถกเถียงมาหลายยุค ตั้งแต่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา เลยมาถึงรัฐบาลเศรษฐาทวีสินคือ คนที่ไปเจรจาเป็นตัวจริงหรือตัวปลอม และมีอำนาจตัดสินใจหรือไม่ ซึ่งหากตรวจสอบกันแล้ว ทุกคณะที่เป็นทางการ และทีมอย่างไม่เป็นทางการ ต่างยืนยันว่าทุกคนที่ไปคุยมาเป็นตัวจริงโดยมักใช้ช่วงเวลาในการที่พื้นที่ปลอดเหตุรุนแรงเป็นตัววัดผลความเป็นตัวจริงทุกครั้ง จนล่าสุดที่มีข่าวว่าพลเอกนิพัทธ์ทองเล็ก กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีเป็นตัวหลักในการพูดคุยอย่างไม่เป็นทางการ หลังจากที่ทักษิณชินวัตรลงพื้นที่ และมีพันตำรวจโททวีสอดส่อง ซึ่งเคยทำงานในพื้นที่ภาคใต้มาก่อน และเคยเป็นทีมหลักในยุคที่ภราดรพัฒนาถาบุตร เป็นหัวหน้าคณะพูดคุยสันติภาพ โดยผู้การทวีหัวหน้าพรรคประชาชาติ คุมฐานเสียงสำคัญในฝ่ายสีแดงของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่กำลังถูกท้าชิงจากตัวละครการเมืองใหม่ๆของพรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาชน พรรคเป็นธรรม รวมถึงบ้านใหญ่ของภูมิใจไทยที่พยายามตรึงเก้าอี้ไว้ นอกจากนั้นยังมีทีมเดิมที่เคยเป็นขุมข่าวในการแกะรอยขบวนการ บี อาร์ เอ็น และก่อติดแหล่งข่าวในภาคใต้ เช่นพลเอกสำเร็จศรีราย พลโทสมเด็จโยธา พลเอกชินวัตรแม้นเดช เข้าแถวร่วมวงคลังข้อมูลด้วย อย่างไรก็ตามฝ่ายขบวนการเองก็ไม่ได้เป็นเอกภาพ มีทั้งสายเหี่ยวและสายพิราบ รวมถึงสายกลางๆทั้งในส่วนการเมืองศาสนาและการทหาร แต่ละฝ่ายไม่ได้คุมสภาพได้ทั้งหมด เมื่อการเจรจาและผลการพูดคุยยังไม่ได้รู้ว่าเป็นข้อสรุปที่โดนใจที่สุด ผลจึงออกมาอย่างที่เห็น แม้ยุทธวิธีที่ผู้ก่อเหตุใช้ไม่ได้แตกต่างจากที่ทำมาในอดีต คือฉวยโอกาสโจมตีจุดที่อ่อนแอ ใช้อาวุธปืนสงครามเข้าโจมตี วางระเบิดเปิดทางหลบหนี แต่คนก่อเหตุก็ไม่ได้เป็นกลุ่มเยาวชนในยุคก่อนปี ห้าเก้า ที่ถูกฝึกมาเป็น อาร์ เค เค ฝังตัวในหมู่บ้าน แต่เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่มารับไม้ต่อ เพียงแต่มีรายละเอียดในวิธีการ ซึ่งเลียนแบบกลุ่มหัวรุนแรงในตะวันออกกลางที่เผยแพร่ใน YouTube โดยปีกด้านการทหาร ภายใต้การชี้นำของผู้มีอำนาจบางขั้วในสภาซูรอ เห็นว่าฝ่ายไทยยังไม่มีข้อเสนอที่จริงใจพอในการไปสู่เป้าหมายที่เขาต้องการ ยิ่งการเสนอรอมฎอนสันติสุขไม่ได้มีผลในเชิงต่อรองของฝ่ายเขา การโต้กลับข้อเสนอตัวแทนจากรัฐไทยด้วยการสื่อสารทางเปิดและระดับบุคคลจึงเกิดขึ้นอย่างที่เห็น แม้ที่ปรึกษาประธานอาเซียนอย่างทักษิณชินวัตรเชื่อมั่นในตัวผู้นำมาเลเซียว่าจะออกแรงสุดตัวเพื่อรุกเข้าไปที่แกนกลางของสภาของขบวนการที่ล้วนแต่อยู่ในประเทศเขานั้น ก็ยังขาดวัตถุดิบที่จะเจรจาต่อรอง เพราะฝ่ายไทยก็ต้องการเช็คความต้องการในพื้นที่กับกระบวนการว่าเป็นกรอบเดียวกันหรือไม่ ระหว่างนี้จึงเหมือนเป็นช่วงของการวัดใจ ในขณะที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าที่ถูกขุดเรื่องการผ่านงบดับไฟใต้ในช่วงเกือบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา แต่สถานการณ์ก็ทรงๆอยู่อย่างนี้ จนถูกแซวว่าทหารเลี้ยงไข้ ทำให้การวางน้ำหนักในการใช้งบในส่วนที่สำคัญและไม่สำคัญยังไม่ลงตัว ประกอบกับทิศทางการเมือง มุ่งไปสู่การใช้การพูดคุย ลดน้ำหนักด้านการทหารลง ผ่องถ่ายให้กำลังประจำถิ่นทั้งทหารพรานและอสเข้ามาคุมพื้นที่ และในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ก็ได้มีการถอนทหารพรานออกจากพื้นที่ทั้งหมด เปิดอิสระให้กลุ่มก่อเหตุความรุนแรงสามารถจัดตั้งวางแผนเตรียมการได้สำเร็จ ทางที่การข่าวมีการรายงานการส่งวัตถุตั้งต้นก่อเหตุเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้าน แต่ก็ยังไม่สามารถสกัดได้ ทำให้บทบาทของแม่ทัพภาคสี่ ในฐานะผอ.รมน.ภาคสี่ส่วนหน้า อย่างพลโทไพศาลหนูสัง ก็ต้องปรับไปสู่ทหารสายพิราบ เน้นงานมวลชน และต้องพิจารณาอย่างรอบคอบในการเปิดยุทธการในพื้นที่แต่ละครั้ง ลดการหยิบไปใช้เป็นเงื่อนไข เพราะการทำงานของขบวนการขับเคลื่อนไปเพื่อให้สอดประสานกับภาคประชาสังคมที่ตรวจสอบทหาร ดูเหมือนว่าเหตุการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิม หัวข้อถกเถียงยังวนเวียนอยู่ว่าตัวจริงตัวปลอม การทบทวนยุทธศาสตร์ยังคงเป็นเรื่องที่ต้องรอให้ผู้มีอำนาจเคาะ การเลือกหัวหน้าคณะพูดคุย การมองภาพปัญหาจากคนเดิมที่ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยมาหลายปีก็วนลูป คงได้รอรุ้นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ในการดับไฟใต้หนึ่งปี ตามแนวทางรัฐบาลจะได้ผลหรือไม่ โดยระหว่างนี้ก็คงภาวนาไม่ให้เกิดความรุนแรงในพื้นที่ไปมากกว่านี้